สวัสดีครับนี่ part สองนะ นี่คือของเวนการ์ด มีของทั้งนั้นเลย อืมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้สนามไปใหม่ถือ
เออ อีกแล้วพี่คิวนี่
จับไว้ สองมือ
อ้าว
ไม่กดเลยนะ ถือตรงตรงสนามนะสนามอย่างนี้นะเออไว้ค้างไว้ เราจะจำลองตอนที่เราโดนโจมตีอะ ก็สมมติว่าเรามีเกรดหนึ่งอยู่อย่างนี้ อ่า แล้วก็ ride call อย่างนี้สมมติ เราตีตัวนี้ไปครับเออ แล้วตีมารอนตอนนี้ฮะพอเราได้เช็คแล้วเนี่ย ตัวนี้ตีพอตัวนี้เช็คสมมติว่าได้ stand นะตัวนี้ก็จะได้ stand stand โจมตีบท ก็เป็นหมื่นสามเนี่ยข้อดี แต่ว่าจะมีแบบนึงนะ อ่า สมมติว่า เรา ถูกโจมตีแล้วเรามีเกรดสามอย่างนี้สมมติ แล้วไม่มีตัวตัวป้องกันเลยเราก็ ถ้าเกิดในมือเราเนี่ยมีการ์ดอยู่และมี perfect guard อยู่แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ใช้ perfect guard หรือถ้าไม่มีอะไรเลยก็ปล่อย อย่างเดียว
มีอะไรไหม
อืม
เอา
แล้วเราก็จะมาพูดถึงวิธีการใช้สนามครับนี่คือ Rear Guard Circle ก็คือแวนนะฮะที่สุด แล้วก็เราจะมาเลือกถึง rear guard circle ครับก็คือ rear guard ก็คือเหมือน เอ่อ เรียกร้องนะ
โอ้ยโอ้ย
ส่วน guardian circle ก็จะเป็นที่ป้องกัน ตัวนี้ก็เป็นกองการ์ดธรรมดาโอเค ระดับโซนก็ทิ้ง เอ่ออันนี้ก็คือแบบโซน damage นะ แต่ว่า วันนี้เราจะไม่มีแค่นั้นนะ
ได้สองลูก
จะมีของใหม่มาด้วยก็คือบัตบี้ไฟ
เฮ้ยพี่คิวซื้อไหม
เก็บเหล้าเก่า ทิ้งเก่า ว่ายเละ
ของ
คังละเละคังคัง
หน้า โอ้ย
โอ้ยเละเละเออ
อ่าอ่าสมน้ำหน้า
เออวันนี้ นี่คือใส่ไข่สองตัวนี้อยู่นะ อ่านี่คือเอ่อ อินเตอร์ไอ้น้องนี่ อินเตอร์เอ่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับขออนุญาต
อีกตัวเลย
Inter Dimension not ดากอน
เอาเนาะ
แรดนาล็อกดากอนฮะเกรดสี่ครับอืม และก็นี่ครับอินเตอร์แมสดากอนและเจอเป็นเพื่อนๆกันนะ แต่ว่าดูเกรดสี่ของชาโดว์ครับผมก็มีฮะ นี่ครับอ่า นี่อืมแต่ว่า เอฟเฟกต์ก็คือบวกสองคีบวกหกพันบวกห้าพัน โอ้
โอ้โห
อย่างเฟี้ยว
ออย นี่แล้วแล้ว เดี๋ยวคิวป้าไปลงแล้วออกมาเลย
เอ้ยไม่คิวไม่มา
แล้วไฟอะไรขึ้นที่นั้นน่ะ
ถ่ายหนังอยู่
มันทำอะไร
ถ่ายทำถ่ายทำ
ไฟอ่ะเป็นอะไรไม่
ถ่ายทำนะถ่ายทำอืม
มันถ่ายทำ
อ่า คร่าวๆก็คือคร่าวๆอะ
ถอยทำ
เอาโคโยตี้เต้นนะ
ทำไมไม่นอน ไปนอนได้แล้วไอ้ นอนคิ้วไงป้ามาหรอก
ใช่ป่ะ บ้าอะไร วันนี้นะ
เออเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาชาดูละ
ไอ้ เรียกจังหวะเฮ้ย
เอาอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ก็คือเอ่อมี
ว่า เฮ้ย
ลิงก์ตักเกอร์โอเค เอออันนี้ก็มันพูดถึง เอ่ออะไรนะ เด็กโกพลาดิน อืมใช้โกพลาดินนะใช้ตัวเอกเลยแต่ไม่ใช้ ใช้ที่ชาโดว์ตามชาโดว์ และนี่คือบัตรดิไฟที่เราจะมาใช้ในวันนี้ ขออนุญาตครับ ขออภัยด้วย ครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ เราจะมาพูดถึงด้านหลังของสนามหน่อยนะ สนามจะมีสองด้านอันนี้ก็จะเป็นด้านให้ศึกษาใช่ไหมทั่วไป นี่ก็ศึกษาเลย ลูกรวมสนามก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างแรกครับเราต้องมี ก็คือเอ่ออันนี้ครับ แบบทีมหมายถึงเออมาจากที่ไหน แล้วเราก็ต้องมี buddy ฮะ buddy คือเพื่อนบอก จริงๆแล้วใน บัดดี้ไฟ ถ้าเกิดเรามีหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย บวกสาม โอเคสองหนึ่งโอเคแต่ถ้าเป็นสามหนึ่งไม่ได้เป็นสาม คือบวกกันนะ สมมติเรามีตัวข้างแล้วเราไม่มีตัวกลางโจมตีเข้าตรงนี้ สี่แล้วไปตาม เดิม มันจะเหมือนคล้ายๆกันกันนี่ก็จะเป็นพีคกันนี่คือโจมตี โอ้ อันนี้ไม่ใช่ดาวิโตนแต่เป็นเกตหนึ่งบวกพลัง เพื่อเป็นกองการ์ดตอบทิ้งอันนี้ซ้ายขวาแล้วแต่ แต่ถ้าเราต้องการโจมตีเข้าถึงพลังชีวิต นี่ก็จะเป็นต่างๆสมใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ลองเพลงก็เป็นอย่างนี้ นี่เป็นตัวเอก นะฮะ เอาละกาตาไม่ตายอยู่ไหนฮะ อยู่นี่ฮะ กาตาไม่ตายนะ นี่ อืมมันก็จะตรงนี้เลย ไม่ใช่เลย ตัวโนมัดอีกฝ่าย นี่เราจะเป็นอีกเทคหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็คือลิงจ็อกเกอร์ โอ้ นี่คือข้อดีของลิงจ็อกเกอร์ ตัวนี้ อืมขอไม่หันจริงนะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เออมีตัวไหนตัวนี้น่าจะมีติดไว้ในลิงจ็อกเกอร์ พลังบวกสี่พันนะแล้วก็พลังโจมตีหกพันเป็นตัวบุ๊กเจ็ดหนึ่ง นี่คือจะเกิดนะ เออไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นี่คือเรียกการ์ดที่